หน้าชาค่ะแห่โฟกัสหมอศัลยกรรมดังดูเคสมายด์หลังเชิดหน้าการันตีของแท้แม่ให้มาค่ะ ร้อนแรงไม่มีพักนะคะสำหรับมหากาพย์ที่ร้อนระอุสะเทือนวงการบันเทิงสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังค่ะโตโน่ภาคินที่ได้นอกใจนางเอกสาวสวยณิชาณัฐณิชาไปแอบแซบกับสาวอื่นอย่างมายด์จนแฟนของสาวมายด์เนี่ยจับได้แล้วก็หอบหลักฐานออกมาแฉโดยเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นข่าวลือเมาส์กันสนั่นก่อนที่ผู้จัดการของโตโน่จะออกมายอมรับค่ะว่าโตโน่คุยกับสาวคนหนึ่งระหว่างห่างกับณิชาโดยอ้างว่าสาวที่โตโน่แอบแซบให้ข้อมูลกับทุกคนว่าตนเองโสดมาโดยตลอดงานนี้โลกออนไลน์ก็ร้อนแรงไม่พักพากันสืบและก็ขุดเรื่องราวต่างๆมากมายโดยต่อมานะคะหนุ่มหล่อเพชรแฟนของมายด์แล้วก็มายด์ได้ไปออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงในมุมของตนเองโดยมีบางช่วงบางตอนค่ะที่สาวมายด์ขอแก้ข่าวที่คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าอกของเธอซึ่งเธอบอกชัดเจนเลยนะคะว่าของแท้แม่ให้มา 100% ไม่มีอะไรที่ทำเลยไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้นไม่มีซิลิโคนแม่เดือดร้อนเรื่องนี้มากงานนี้ค่ะโลกออนไลน์ก็พากันโฟกัสหนักมากหลังจาก TikTok ของหมอโน้ตสุเมธหมอศัลยกรรมชื่อดังค่ะก็ได้มีการดูคลิปของสาวมายด์จากรายการพร้อมกับเอามือจับหน้าผากก่อนที่จะพูดบอกว่าส่วนตัวนะครับจากที่เป็นหมอศัลยกรรมเสริมหน้าอกมานานนะหลายปีคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือว่าของปลอมจะแม่ให้มาหรือว่าหมอทำไม่สามารถนำมาตัดสินเรื่องของศีลธรรมของเจ้าตัวได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกันถ้ารู้สึกไม่มั่นใจนะคะมีหน้าอกเล็กก็สามารถเสริมได้ให้มีความมั่นใจมากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งหน้าอกหย่อนยานเป็นถุงกาแฟก็สามารถกระชับได้กับหมอโน้ตค่ะ
ส่วนตัวนะครับจากที่เป็นหมอศัลยกรรมเสริมหน้าอกมานะครับไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับจะแม่ให้หรือว่าหมอทำนะครับไม่สามารถนำมาตัดสินเรื่องของศีลธรรมของเจ้าตัวได้เลยนะครับอันนี้เนี่ย ไม่เกี่ยวกันนะครับถ้ารู้สึกไม่มั่นใจหน้าอกเล็กอันนี้ก็สามารถเสริมหน้าอกให้มีความมั่นใจมากขึ้นได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าหน้าอกหย่อนยานเป็นถุงกาแฟนะครับก็สามารถมายกกระชับได้ครับกับหมอโน้ต KPS ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นการออกมาพูดถึงแล้วก็ยังมีการทรายนิดหน่อยนะคะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนพากันคอมเมนต์กันมากมายค่ะอย่างเช่นบอกว่าว้าวยานราวกับถุงกาแฟบางก็บอกว่าไม่บอกก็รู้เพราะว่ายานมากบางบอกว่ายานแบบนี้แม่ให้มาบางท่านบอกว่าหมอปังมากตอนด่าแบบไม่มีคำหยาบคายท่านสุดท้ายบอกว่า ประทับใจหมอมันไม่มีศีลธรรมอยู่แล้วเป็นต้นค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมฟังคำพูดของหมอแล้วก็ต้องมีหน้าชากันบ้างนะคะงานนี้แล้วคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องนี้คิดเห็นอย่างไรคิดเหมือนหมอไหมเหมือนถุงกาแฟไหมเหมือนอะไรไหมนะคะคอมเมนต์มาเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสายเผือกกดติดตามไว้เลยนะคะช่อง PEAK TIME ถ้ามีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกค่ะ